เข้าพรรษาเป็นฤดูฝน เป็นฤดูกาลที่ไม่เหมาะแก่การจาริกเดินทาง หรือรอนแรมแสวงบุญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กำหนดให้พระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาภายในอาวาสที่เป็นวัด สำนักสงฆ์ หรือขอบเขตที่คณะสงฆ์ได้ตกลงร่วมกันกำหนดขึ้นมา เพื่อให้โอกาสพระภิกษุสงฆ์ได้ศึกษาธรรมะ และบำเพ็ญเพียรเจริญสมาธิภาวนา จึงเป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งของท่านสาธุชน ทายกทายิกา ทุกๆท่าน ที่จะได้มีโอกาสสั่งสมบุญกับพระสงฆ์ผู้จำพรรษาณอาวาสแห่งนั้น ทั้งได้ถวายผ้าไตรจีวร ผ้าอาบน้ำฝน ภัตตาหาร คิลานเภสัชแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ และในช่วงเข้าพรรษาก็ยังมีประเพณีที่สำคัญ คือการหล่อประทีปเพื่อจุดบูชาพระรัตนตรัยอีกด้วย ธุดงคสถานล้านนาขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทุกท่าน ร่วมสั่งสมบุญในช่วงเข้าพรรษา ในพิธีหล่อประทีปพรรษาวิสุทธิ์และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนา ถวายภัตตาหารเพื่อเป็นสังฆทาน ถวายไทยธรรม คิลานเภสัช ผ้าอาบน้ำฝน และจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ทำบุญได้ที่ห้องรับบริจาค หรือสามารถทำบุญออนไลน์ตามหมายเลขบัญชีของธุดงคสถานล้านนา ธนาคารออมสิน ชื่อบัญชีธุดงคสถานล้านนา เลขที่บัญชี 020357825494 ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 596-222-2918 เสร็จแล้วสแกน QR Code เพื่อส่งภาพสลิป หรือว่าหลักฐานการทำบุญมาได้ เพื่อการออกใบอนุโมทนาบัตร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับผู้ประสานงานของธุดงคสถานล้านนา หมายเลขโทรศัพท์ 08-3540-4595 08-3540-4603 ให้พรรษานี้สว่างไสวด้วยแสงประทีปธรรมส่องนำใจ เข้าถึงองค์พระ เข้าถึงธรรมะภายใน มาร่วมงานบุญพิธีที่ธุดงคสถานล้านนา และหล่อประทีปธรรมพรรษาวิสุทธิ์ร่วมกัน ธุดงคสถานล้านนา บุญญสถานแห่งการสั่งสมบุญและสร้างบารมี